นี่เตรียมตัวให้ดีค่ะเพราะว่าเดี๋ยวแฟนคลับค่ะ ช่วงเวลานี้นะคะเราจะเปิดเอ่อเราจะอนุญาตให้แฟนคลับค่ะอยากจะทำท่าไหนก็ได้อยากจะ request อะไรก็ได้นะคะกับศิลปินคนโปรดของเรานั่นเองค่ะ แฟนคลับใครนะคะก็ถ่ายรูปคู่ได้รูปนี้กลับบ้านไปแน่นอนเลยที่สำคัญเดี๋ยวจะมีลายเซ็นมอบให้ด้วยนะคะเดี๋ยวเราจะปริ้นให้ทันทีเลยค่ะ มีใครที่ ยังไม่ได้ซื้อ Rejoice แล้วอยากมาถ่ายรูปแบบนี้บ้างรู้สึกเสียดายบ้างมีไหมคะ มีไหมเอ่ย หรือว่ามีใครที่มาถึงยังไม่รู้ว่าเขาทำอะไรกันเอ๊ะทำไมเขาถึงมาต่อแถวถ่ายรูปได้มีไหมคะ ลงทุนเพียงแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะคุณได้ Rejoice นะคะกลับบ้านเป็นแชมพูที่มีคุณสมบัติเป็นเลิศเอาใจแล้วก็วิจัยมาแล้วนะคะว่าเหมาะเหมาะสมกับคนไทยเป็นอย่างยิ่งเลยไม่ว่าคุณจะมีปัญหาในเรื่องของผม ในรูปแบบใดก็ตามบางคนเนี่ยมีผมที่แห้งแตกปลายเพราะว่าเกิดจากอาการ ทำสีนะคะหรือว่าแพ้สารเคมี ก็เลือก Rejoice Rich นะคะหรือแม้แต่ค่ะจะเป็นสูตร three in one สูตร three in one นะคะที่ขจัดรังแคแล้วก็ยังจะให้ผมนุ่มด้วยนะคะเปรียบเสมือนกันอบไอน้ำตลอดเลยทีเดียวก็เลือกเป็น three in one ไปนะคะเอาละค่ะตอนนี้ยังอยู่กับแฟนคลับของ Zen นะคะ ซึ่งแน่นอนเลยค่ะเราให้ถ่ายรูปกันอย่างใกล้ชิดเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งเหมือนเดิมเลยไม่ว่าจะเป็นแฟนคลับของใครก็ตามนะคะสังเกตเลยว่า จะจะเข้าฝั่งขวาตลอดเลย อยากจะกอดอยากจะจับมืออยากจะทำท่าไหนบอกเขาเองนะคะ วันนี้เนี่ยศิลปินใจดีเนี่ย ยอมทำทุกอย่างเลยนะคะ กับแฟนคลับแล้วก็ แล้วก็กับลูกค้าของ Rejoice ทุกคนเลยค่ะและตอนนี้ค่ะใครมีลำดับนะคะในการถ่ายภาพค่ะของคุณแอมเชิญเลยนะคะเดี๋ยวรายงานตัวหลังเวทีได้เลยค่ะกับกิจกรรมถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะคะถ่ายคู่กับ Rejoice ค่ะดาราคนโปรดของคุณนั่นเองค่ะ เอาละค่ะ คุณแอมนะคะรายงานตัวเลยนะคะด้านหลังค่ะกับแฟนคลับที่จะถ่ายรูปคู่ด้วยนะคะเรียนเชิญเลยค่ะ ซึ่งเดี๋ยวจบจากการถ่ายภาพแล้วนะคะกับกิจกรรมถ่ายภาพคู่นี้แล้วเนี่ย จะมีมินิคอนเสิร์ตนะคะ เหนื่อยหรือยังคะ ร้อน ร้อนเนาะ ถ้าถามว่าร้อนไหมแล้วใครบอกไม่ร้อนถือว่าคนนั้นโกหกแน่นอนเลยนะคะเพราะไม่เพียงแต่คุณร้อนศิลปินคนโปรดของเราก็ร้อนเหมือนกันแต่ว่าวันนี้เขาก็จะมามอบความสุขให้กับคุณนะคะเต็มที่เลย เอาละค่ะ ตอนนี้นะคะสังเกตจากใบหน้าหลายๆคนแล้วเนี่ย ตาเริ่มเยิ้มกันไปแต่ว่า บรรยากาศเวลานี้ตาไม่ได้เยิ้มเพราะง่วงนอนเหมือนตอนช่วงบ่ายสองแล้วตาเริ่มเยิ้มนะคะเคลิบเคลิ้มไปกับสามหนุ่มของเรานั่นเอง ตาโตกันเลยทีเดียวนะคะเดี๋ยวช่างภาพระวังด้วยนะคะยังเหลืออีกคนนึงนะคะแม่ เอาละค่ะตอนนี้นะคะยังอยู่กับ บรรยากาศเวลาของ Zen อยู่นะคะ ซึ่งสังเกตได้เลยนะคะว่าแฟนคลับของเขาเนี่ยบางทีเนี่ยขึ้นมาอาจจะเขินอายกันได้ ถ้าในเมื่อแฟนคลับไม่แตะต้องเดี๋ยว Zen จะแตะต้องเองนะคะจะกอดเองเลยทีเดียวโอ้โห อิจฉาจริงๆเลย อ่ามีแถมด้วยมีแถมด้วยนะ อ๋อนี่จ่ายไปสองร้อยจริงๆหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนี่จ่ายไปสองร้อยเลยขอแถมนิดนึงนะ เอาละค่ะนี่ ไอ้นี่ท่าเหมือนภาพยนตร์เรื่องอะไรเลยที่เอานิ้วชี้แตะกันภาพยนตร์เรื่องอะไรนะ อ๋อ อี ที ใช่ไหม แหมแต่แต่ละคนก็จะมีท่าแตกต่างกันออกไปนะคะแล้วแต่คิดมาจากที่บ้านท่าอะไรนะคะอย่าลืมขึ้นมาบนเวทีอย่าลืมทำท่านั้นด้วยนะคะ อ่านี่พอพอคนนึงแถมแต่ต้องแถมทุกคนเลยนะคะ อ่ะคนนี้ด้วยเหรอคะ อ่ะอุ้ยรูปนี้ทำไมถ่ายคนเดียวแม่แม่เดี๋ยวเข้าไปด้วยดีกว่า <laughs> แหมไม่มีเวลาไปซื้อรีจอยกับเขาต้องทำงานเนาะไม่งั้นเดี๋ยวจะไปวนเวียนถ่ายทั้งสามคนเลยนะคะ เอาละค่ะ ยังอยู่กับบรรยากาศของ Zen อยู่ Zen หล่อไหมคะ เอ๊ะ Zen เพลงที่แบบเพลงดังๆเขาเนี่ยเพลงอะไรนะคะที่ อะไรนะอ่ะอะไรนะ อ๋อเลือกไม่ถูกเลยดังทุกเพลงเลยใช่ไหม และแฟนคลับนะคะก็ไม่เพียงแต่เป็นผู้หญิงแล้วนะคะสังเกตได้จะมีทุกเพศทุกวัยเลยนะคะ เอาละค่ะและขอเสียงปรบมือให้กับ Zen ด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวให้ Zen ไปพักผ่อนก่อนนะคะดูเหงื่อแตกเช่นเดียวกันไม่รู้ว่าเดี๋ยวพอมินิคอนเสิร์ตจะถอดเสื้อหรือเปล่านะคะเพราะว่าตัวเปียกเลย เอาละค่ะและตอนนี้ค่ะถึงช่วงเวลาของ